สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาล แสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ หรือชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ซึ่งในเดือนที่ผ่านมาดาวก็มีการเปลี่ยนแปลงโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกันกับในเดือนนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน เช่น ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวพุธย้ายเข้าราศีตุล วันที่ ยี่สิบสี่ ดาวเกตย้ายเข้าราศีพิจิก วันที่ สิบสี่ ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีมังกร วันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพิจิก วันที่ สิบแปด ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล และวันที่ ยี่สิบห้า ดาวพุธย้ายเข้าราศีพิจิก ซึ่ง ในเดือนนี้ดาวที่ให้คุณในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดี มีแค่ดาวดวงเดียวนะครับ ก็คือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งราศีตุลนะครับ ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีดวงเดียว ส่วนดาวพฤหัสบดีดาวราหูก็ให้โทษในตำแหน่งที่เป็นนิจ ซึ่งจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมังกรอย่างไรนั้น เรามาดูด้านแรกนะครับ ดวงโดยทั่วไปลักษณะนิสัยตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ ไปสถิตในภพวินาศและดาวเจ้าเรือนวินาศมาสถิตกุมลัคนา ตนุไปวินาศจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโรคส่วนตัวที่สูง เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับคนหมู่มาก ไม่ค่อยที่จะเข้าสังคมสักเท่าไหร่นี่นะครับ เป็นคนกลัวมากก็คือกลัวติดคุกติดตารางกลัวคนหักหลัง นะครับ เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้ในวิชาหมอดูในวิชาไสยศาสตร์หรือในวิชาที่เป็น ความเชื่อต่างๆ ซึ่งงานที่นะครับ ซึ่งงานที่เหมาะสมกับท่าน ในเดือนนี้ก็คือ การเป็นที่ปรึกษาการทำงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับ พวกนี้จะดีมาก เพราะท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องที่ตนเองรับผิดชอบสักเท่าไหร่ นะครับ หรือมีความลับที่ได้ยินได้ฟังมาไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้ใครฟังได้ และดาวพฤหัสบดีสถิตกุมลัคนาก็จะส่งผลให้ท่าน เป็นคนที่มีความจริงจังในเรื่องของการทำงาน โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับท่านเป็นคนที่มีความสนุกสนานร่าเริง แต่ด้วยนะครับดาวพฤหัสมาอยู่เรือนของดาวเสาร์ก็จะทำให้ความสนุกสนาน ความร่าเริงต่างๆก็ลดน้อยถอยลงลงไปด้วย นะครับ ชาวราศีมังกรนะครับก็เป็นผู้ที่มีวาสนา มักได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลที่นิยมชมชอบท่านนับถือท่าน เขาจะให้ความช่วยเหลือท่าน นะครับ หรือบางท่านอยู่ในตระกูล ที่มีชื่อเสียงอยู่ในตระกูลที่ค่อนข้างที่จะดีมีการศึกษาที่สูง ก็จะส่งผลให้ท่านเนี่ยนะครับได้ทำงานที่เป็นเกี่ยวกับกิจการสาธารณะหรืองานของหน่วยงานภาครัฐ นะครับเป็นตัวแทนของชุมชนของสังคมของประเทศในการทำงานให้กับประชาชน นี่นะครับ สำหรับดวงโดยทั่วไปในด้านที่หนึ่งของชาวลัคนาราศีมังกร ด้านที่สองนะครับด้านที่สองดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวราหูไปสถิตในภพปุตตะร่วมกับดาวจันทร์ ก็จะส่งผลให้การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับคือตั้งแต่ดาวราหูย้าย เข้าราศีพฤษภจากเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมา การเงินของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุตรบริวาร นะครับหรือ มีเกณฑ์ที่ดาวราหูเนี่ยนะครับก็จะส่งผลในเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจมีเกณฑ์ที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองหรือรางวัล ข้างเคียงรางวัลใหญ่ๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดวงของท่านในเรื่องของการเงิน ซึ่งก็ถือว่าในเดือนนี้ นะครับก็ไม่ได้แตกต่างมากจากเดือนที่ผ่านมาเพราะดาวราหูซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านนะครับสถิตอยู่ในราศีพฤษภอีกประมาณหนึ่งปีครึ่งเพราะนั้นก็จะทำให้การเงินของท่าน เริ่มตั้งแต่สิบกันยายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกันมาก นะครับไม่แตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีการบริหารจัดการเงิน ระมัดระวังในการลงทุนในการใช้เงินมีความรอบคอบมีการวางแผนเงินของท่าน นะครับ ซึ่งตั้งแต่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวการเงินย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็ถือว่าดวงการเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง นะอยู่ในระดับปานกลางซึ่งจะดีจะ เพิ่มขึ้นมาให้ดีมาก หรือดีแบบสุดๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับดาวที่เข้ามามีความสัมพันธ์ นะครับในแต่ละเดือน และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจะโดดเด่น ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะทำให้การเงินของท่านดีขึ้นแต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้ต้องระมัดระวัง นะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้พอดี อย่า หยิบยืมหรือทำเกินตัวจะทำให้ จากที่จะช่วยให้ นะครับ ด้านการเงินของท่านดีขึ้นมันก็อาจจะทำให้เกิด ปัญหา หรือทำให้การเงินแย่ลงก็ได้เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนหลักการ ที่มีการวางแผน นะครับ มีความพอดีพอประมาณนะครับ ในเรื่องของการเงินด้านที่สอง ด้านที่สามดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกรดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์สถิตเป็นเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะและในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบห้าดาวพุธซึ่งมาจากเรือนสุภะมาสถิตกุมลัคนาร่วมด้วยในเรือนการงานเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาซึ่งดาวพุธ ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับเป็นคนชอบทำงานที่ไม่ค่อยที่จะหนักหรือชอบทำงานเบาๆคือเอาแบบงานที่ใช้สมองใช้ความคิดใช้สติปัญญาเป็นส่วนใหญ่ นะครับชาวราศีมังกรจะชอบและเป็นงานที่ ประเภทที่ไม่ค่อยหนักเป็นทำงานที่อยู่ในร่ม นะครับเป็นการทำงานที่อยู่ในร่มไม่ได้ออกไปตากแดดตากอะไร นะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ นักประพันธ์ผู้จัดการหัวหน้างานทนายความนักการทูตอะไรพวกนี้ ก็จะส่งเสริมในเรื่องของการงาน นะครับและดาวศุกร์ซึ่งได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีก็จะทำให้การงานอาชีพมีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์พูนผลด้วยเงินทองที่มีความมั่นคงมั่งคั่งจากการงาน นะครับ ซึ่งการงานมั่นคงก็จะทำให้เกิดการเงินมั่งคั่งมีงานมีการให้ทำอยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพการงานใดก็จะมีลูกค้า มีงานให้ทำอยู่สม่ำเสมอนี่นะครับในเรื่องของการงาน ในด้านที่สามของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะประมาณนี้ ดวงด้านที่สี่นะครับด้านสุดท้ายดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวจันทร์ไปสถิตในภพปุตตะในตำแหน่งที่เป็นอุดร่วมกับดาวราหูในราศีพฤษภ จะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของความรักปัตตนิไปปุตตะจะส่งผลให้มีโอกาสที่จะได้คนรักได้คู่ครองหรือเนื้อคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือเพศตรงข้าม ที่เขามีอายุน้อยกว่าท่านมาก หรือน้อยกว่าเป็นรอบเป็นเท่าตัวนั่นแหละครับ นะมีโอกาสมีเกณฑ์ได้คู่ครองที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือได้คู่ครองคนรักที่มีลูกติด เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบในการ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานหรือจัดงานมงคลสมรสหรือได้คู่ครองก่อนวัยอันควร หรือโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ซึ่งคนโสด ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบ คู่ครองพบคนรักที่มีอายุน้อยกว่าท่านมากมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองคนรักที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือมีลูกติดนี่นะครับสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว คนรัก คู่ครองของท่านลงทุนเปิดกิจการเปิดธุรกิจให้กับท่าน นะครับท่านได้รับ ความช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูบุตร นะครับ โดยคู่ครองของท่าน ให้การช่วยเหลือให้การอุปการะเลี้ยงดูบุตรของท่านเป็นอย่างดี นะสำหรับในเรื่องของความรัก ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือดวงโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมังกร ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีถูกบ้างไม่ถูกบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์หรือที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป ขอให้ชาวราศีมังกรตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จงมีแต่ความสุขความเจริญเฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ